สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซลล์บ้านนอก Channal นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ รุ่นรถที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับเป็นรุ่น New Hilux Revo GR Sport นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับผม ถือว่ามีการตกแต่งพิเศษเลยนะครับในรุ่นนี้ ในรุ่น GR Sport นะครับเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับผม ก็มีชุดสเกิร์ตนะครับรอบคันแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับข้างตัวถังนะครับ กระจังหน้านะครับผมมีสติกเกอร์นะครับ GR Sport นะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับผม ล้อแม็กเป็นแบบรมดำนะครับผมดิสเบรกด้านหน้านะครับผม ก็ทำเป็นสีแดงเนาะสปอร์ตมากนะครับผม มีสติกเกอร์นะครับที่ข้างตัวถังรถ คันนี้เป็น สีขาวมุกนะครับผมสีขาวมุก ในรุ่น GR Sport นะครับมีทั้งหมด3สีนะครับผมสีขาวมุกนะครับสีดำนะดำล้วนเลยแล้วก็สีแดงนะครับผม มีให้เลือก3สีเนาะดูจากด้านท้ายนะครับผมในรุ่น คันนี้จะเป็น รุ่นตัวเตี้ยนะครับผม ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับคล้ายๆกับตัว ยกสูงเลยนะครับผมมีชุดสเกิร์ตหลังนะครับ สปอร์ตเท่เลย และในรุ่นนี้นะครับผมมีการปรับเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับผมก็ เตี้ยลงประมาณ1นิ้วนะครับผม มาดูส่วนของภายในรถนะครับ ภายในรถนะครับผม ก็ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม ที่เหยียบเบรกและคันเร่งนะครับ ตกแต่งเป็นลายสปอร์ตนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับมีสัญลักษณ์ GR Sport นะครับผม มีถุงลมนิรภัย3ลูกเหมือนเดิมนะครับผมมี ที่พวงมาลัยและหัวเข่าแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับบลูทูธนะครับAndroid Auto นะครับผมแล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ในรุ่น GR Sport นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดินหน้าแบบ6 สปีดเนาะมี Power Mode Eco Mode ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับผม ส่วนของเบาะนั่งนะครับผมเป็นเบาะแบบหนังนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงกลางจะเป็นแบบหนังกลับเนาะเขาเรียกหนังกลับ นะครับ นุ่มเลยนะครับผมนุ่มสบายสปอร์ตเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ลายสปอร์ตของ GR Sport นะครับ มีที่วางแขนนะครับแล้วก็วางแก้วได้ด้วยนะครับ ในรุ่น Hilux Revo GR Sport นะครับคันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยเนาะ ก็ ให้กำลังเครื่องยนต์นะครับที่ 2,800 ซีซีนะครับผมที่ 204 แรงม้านะครับผม ปกติจะมีแต่ตัวยกสูงนะครับ เป็นรุ่น GR Sport เราใช้เครื่องยนต์ที่ 2,800 แล้วนะครับผม ให้กำลังที่แรงเหลือๆเลยนะครับผม จะขับแบบประหยัดน้ำมันก็มีโหมด Eco Mode ใช้งานนะครับต้องการความแรงก็ใช้เป็น Power Mode ได้นะครับผม ด้านหน้ามุมมองด้านหน้านะครับสปอร์ตมากนะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม เนาะแล้วก็มี การตกแต่งดีไซน์นะครับ สีดำนะครับผมเงาให้ตัดกันนะครับทำให้ดูสปอร์ตนะครับผม โดยภาพรวมนะครับ New Hilux Revo GR Sport นะครับรุ่นตัวเตี้ยนะครับผมกำลังแรงม้าอยู่ที่204แรงม้านะครับเครื่อง 2,800 เนาะ ถ้าใครที่ต้องการความแรงนะครับผมเน้นเอาไปตกแต่งส่วนของล้อแต่งเท่ๆนะครับผมรุ่นนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการความแรงเนาะด้วยกำลังแรงม้าที่204แรงม้าเครื่อง 2,800 เนาะ และทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปทดลองขับนะครับสัมผัสรถตัวจริงนะครับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครั้งหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ